ห้าม ห้ามไปทางอื่น เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาด้านซ้ายด้านซ้ายค่ะ ของ ของคนค่ะด้านข้างแล้วก็สลับไปนะคะ ช่วงอยู่ที่นี่ช่วงเนื้อเพลงจะให้ทำท่านี้นะคะ ค่ะเอาตามจังหวะเพลงนะคะหนึ่งสองสามอยู่ที่นี่มีสุขอยู่ที่โน่นมีสุขอยู่ที่ไหนไหนไหนก็มีสุขทุกเวลาอยู่ที่นี่มีสุขอยู่ที่โน่นมีสุขอยู่ที่ไหนไหนไหนก็มีสุขทุกเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะรู้สึกว่าท่ามันจะโอละเวง มือมือไปคนละไขว้กันอย่างนี้ก็มีนะคะถ้าอยู่ที่นี่ปุ๊บก็แปะขวาทันทีนะคะเริ่มที่อยู่ที่นี่นะคะเอาพร้อมค่ะใหม่หนึ่งสองสามอยู่ที่นี่มีสุขอยู่ที่โน่นมีสุขอยู่ที่ไหนไหนไหนก็มีสุขทุกเวลาอยู่ที่นี่มีสุขอยู่ที่โน่นมีสุขอยู่ที่ไหนไหนไหนก็มีสุขทุกเวลาช่วงพอค่ะ ช่วงลันลานะคะให้ตบมือตัวเองแล้วก็ ลันลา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 